ทางด้านจังหวัดพะเยาก็ได้มีการประชุมคณะอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดพะเยาครับ นายพินิจแก้วจิตคงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เป็นประธานในการประชุมที่ห้องประชุมจอมทองศาลากลางจังหวัดพะเยาครับเพื่อที่จะให้ดำเนินการด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็เกิดการบูรณาการร่วมกันตามเจตนารมณ์แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมด้วยนะครับ
โดยมีการสรุปผลการดำเนินการระหว่างเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มีการพิจารณาร่างแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การนำเสนอโครงการขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนเพื่อการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ของจังหวัดพะเยาเพื่อให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและครอบคลุมในการปฏิบัติงานค่ะ